สัตว์ประหลาดที่ไม่มีการระบุออกมาครับว่าเป็นภัยพิบัติระดับไหนครับแต่ก็ต้องบอกว่าแต่ละตัวนั้นโหดๆด้วยกันทั้งนั้นครับมาดูกันครับว่าจะมีตัวไหนบ้างครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA CHANNEL ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงภัยพิบัติที่ไม่สามารถระบุได้ครับก็เราจะคัดตัวแบบหลักๆเด็ดๆมาเลยครับเรียกว่าเป็นระดับ top ๆนะครับผมในเหล่าบรรดาตัวที่ไม่ได้มีการระบุว่าเป็นภัยพิบัติระดับอะไรนะซึ่งถ้าใครตามวันพันแมนครับก็จะรู้อยู่แล้วครับว่ามันก็จะมีทั้งเซียนตะขาบนะครับมีน้ำทะเลธรรมชาติอีวิลครับแล้วก็มีอสุจิแพลตินัมนั่นเองครับสามตัวที่โหดๆด้วยกันทั้งนั้นเลยนะ คือจริงๆแล้วอ่ะนอกจากสามตัวนี้ครับมันก็จะมีพวกภัยพิบัติที่ไม่ถูกระบุนะครับว่าเป็นภัยพิบัติระดับไหนกันแน่นะครับแต่มันก็เป็นเหมือนแบบตัวประกอบคือบางตัวเหมือนจะเก่งนะครับแต่โผล่มาแป๊บเดียวแม่งตายแล้วนะ บางตัวก็คือแบบอ่อนจริงๆนะครับดูแล้วท่าทางกะโหลกกะลานะครับแต่การ์ตูนเนี่ยก็ไม่ได้มีการระบุออกมานั่นเองครับว่ามันเป็นภัยพิบัติระดับไหนนะครับเซียนตะขาบเนี่ยก็จะปรากฏตัวมาในมังงะวันพันแมนตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับผมเขาปรากฏตัวมาเนี่ยพร้อมกับบอกว่าเขาอ่ะเป็นร่างอวตารของแผ่นดินอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ครับเรียกว่าประกาศศักดาอย่างเต็มที่ครับคือถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ครับมันก็จะมีผู้เฒ่าตะขาบโผล่มาตัวหนึ่งใช่ไหมครับโดยผู้เฒ่าตะขาบเนี่ยมันเป็นภัยพิบัติระดับมังกรนะครับซึ่งพอเซียนตะขาบโผล่มาเนี่ยเราก็จะพอสัมผัสได้นะครับว่าดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเก่งกว่าแข็งแกร่งกว่าผู้เฒ่าตะขาบนะครับเพราะฉะนั้นครับอย่างน้อยเนี่ยเซียนตะขาบนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการบอกระบุมานะครับว่าเป็นภัยพิบัติระดับไหนครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดครับเพื่อเป็นการให้เกียรติเขานะครับเขาก็ควรที่จะมีความอันตรายอยู่ในระดับภัยพิบัติระดับมังกรนั่นเองครับโดยเจ้านี่เนี่ยก็ต้องบอกว่าดูแล้วแข็งแกร่งแล้วก็น่ากลัวกว่าผู้เฒ่าตะขาบจริงๆนั่นแหละครับแค่ชื่อนี่ก็ข่มแล้วนะเป็นเซียนตะขาบกันเลยนะครับคือเจ้านี่เนี่ยเวลาที่แบบมีใครไปโจมตีไปทำลายเขานะครับต่อให้เขาได้รับความเสียหายเนี่ยแต่ว่ามันโกงมากนะสามารถที่จะฟื้นฟูตัวเองได้อย่างทันท่วงทีครับเจ้าเซียนตะขาบตัวนี้ครับก็จะโดนทั้งกาโร่ร่างปีศาจครับรวมถึงกระบองเหล็กนะครับผมมาลุมโจมตีครับซึ่งก็บอกว่าโหโจมตีกันยกใหญ่พอสมควรครับกว่าจะเอาเจ้านี่ลงนะคิดดูกันครับว่าขนาดกาโร่ร่างมนุษย์ประหลาดนะครับผมยังต้องแบบซัดแบบเต็มที่ซัดแบบเอาจริงเอาจังพอสมควรนะครับกว่าที่จะเอาชนะเจ้านี้ได้ครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าความสามารถโกงๆเนี่ยคือมันฟื้นฟูตัวเองได้ครับการโจมตีก็หนักหน่วงอีกด้วยครับเจ้านี่เนี่ยมันจะมีจุดอ่อนตรงที่ถ้าควักหัวใจมันออกมาได้นะครับเจ้านี่เนี่ยก็จะไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้ครับโดยกาโร่นะครับก็จับเคล็ดได้ครับแล้วก็สามารถที่จะควักเอาหัวใจเซียนตะขาบออกมาได้ครับพอควักหัวใจออกมาแล้วเนี่ยครับเจ้ากาโร่ก็ทำลายหัวใจใช่ไหมครับแล้วก็ทำการผ่าครึ่งเจ้าเซียนตะขาบนะครับถึงจะสามารถฆ่าเซียนตะขาบตัวนี้ได้ครับก็เหมือนกับว่าจะเอาชนะได้ไม่ยากใช่ไหมจากที่ผมเล่านะแต่เอาจริงๆคือแบบโอ้ต่อสู้กันยื้อยุดฉุดกระชากพอสมควรนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจครับว่ากาโร่ในร่างมนุษย์ประหลาดกาโร่ในร่างสัตว์ประหลาดนี่คือเป็นอะไรที่แบบแข็งแกร่งสุดๆนะครับแต่เจ้านี่ก็ถือว่าเป็นศัตรูตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้กาโร่ร่างสัตว์ประหลาดนั้นต้องต่อสู้เอาจริงเอาจังแบบพอสมควรเลยครับคือถ้าเปลี่ยนจากกาโร่เป็นฮีโร่คลาส S นะครับผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะต้องใช้ฮีโร่คลาส S กันกี่ตัวนะครับต้องใช้ฮีโร่คลาส S คนไหนบ้างฮีโร่คลาส S ที่ต้องแบบ เลือดตกยางออกกันสักแค่ไหนนะผมถึงจะสามารถโค่นเซียนตะขาบตัวนี้ได้นะต่อมาครับน้ำทะเลธรรมชาติอีวิลครับผมเจ้านี่นี่ก็ดูแล้วน่ากลัวพอสมควรครับคือเจ้านี่เนี่ยตอนแรกเนี่ยครับมันจะเป็นน้ำธรรมชาติอีวิลใช่ไหมครับแต่ว่าในตอนหลังนะครับผมอ่ะมันก็ได้เปลี่ยนกลายเป็นทะเลเลยนะผมเป็นน้ำทะเลปีศาจนะผม ซึ่งเข้าใจไหมครับคือของเดิมก็โหดแล้วก็โกงแล้วเป็นภัยพิบัติระดับมังกรแล้วครับแล้วเนี่ยเปลี่ยนจากน้ำนะครับที่แม่งอยู่ในตู้ธรรมดาอันนึงอ่ะแม่งกลายเป็นทะเลทั้งทะเลนะครับความแข็งแกร่งความโหดความทวีคูณความอันตรายนะครับผมมันต้องเพิ่มขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวอยู่แล้วแน่นอนครับแต่ก็นั่นแหละครับผมพอมันมีการพัฒนาเปลี่ยนขึ้นมากลายเป็นทะเลนะครับแต่ก็นั่นแหละครับผมเป็นที่น่าเสียดายครับพอเปลี่ยนมาเป็นน้ำทะเลนะครับที่น่าจะแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่าตัวครับแต่ในการ์ตูนเนี่ยก็ยังไม่มีการบอกระบุออกมาที่ชัดเจนนะครับว่าเจ้าน้ำทะเลอีวิลนั้นเป็นภัยคุกคามอยู่ในระดับไหนนะครับส่วนตัวต่อมาครับอสุจิแพลตินัมครับก็เป็นร่างสูงสุดของเจ้าอสุจินั่นเองครับคืออสุจิเนี่ยมันก็จะมีแบบหลายร่างหลายเวอร์ชันใช่ไหมครับร่างแรกก็จะเป็นอสุจิดำครับโหดขึ้นมานะครับเป็นอสุจิทองครับโหดกว่าอสุจิทองขึ้นมาอีกกลายเป็นอสุจิแพลตินัมนะครับผมคือต้องบอกว่าพอเป็นอสุจิแพลตินัมเนี่ยความสามารถความแข็งแกร่งเนี่ยมันยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผมมันก็ควรที่จะถูกปรับระดับความอันตรายด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับแต่ว่าในการ์ตูนเนี่ยเขาก็ยังไม่มีการระบุออกมานะครับว่าเจ้าอสุจิแพลตินัมนะครับมีความอันตรายระดับไหนนะแต่ก็ได้ครับผมถ้าเกิดไม่มีการระบุนะครับอย่างน้อยเราก็ตีกันได้เล่นๆอยู่แล้วนะครับก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้ครับว่าอย่างน้อยที่สุดนะ มันก็อยู่ในภัยพิบัติระดับมังกรนั่นเองนะอสุจิแพลตินัมนั้นก็เก่งจัดโหดจัดเลยครับความเร็วเนี่ยรวดเร็วกว่าแฟลชประกายแสงด้วยซ้ำไปครับความรุนแรงแล้วก็ความแข็งแกร่งในส่วนอื่นนั้นก็ยากที่จะคาดเดาครับมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับคือแค่ร่างธรรมดาเนี่ยแค่แบล็กอสุจิแม่งก็แบบโหดมากๆแล้วแทบจะโค่นล้มไม่ได้แล้วด้วยซ้ำไปนะแล้วนี่แม่งเจออสุจิแพลตินัมเข้าไปนะผมความโหดความแข็งแกร่งนี่แม่งก็ทวีคูณขึ้นมานะสำหรับเรื่องการจัดระดับภัยพิบัติในการ์ตูนเรื่องวันพันแมนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบน่าบ่นนิดนึงนะครับเพราะดูเหมือนว่าภัยพิบัติระดับมังกรนะครับมันก็เหมือนกับว่าจะเป็นภัยพิบัติที่อันตรายที่สุดในการ์ตูนเรื่องนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีภัยพิบัติระดับพระเจ้าใช่ไหมครับแต่ว่าในการ์ตูนนะครับก็ยังไม่มีการระบุออกมาอย่างเป็นทางการนะครับว่าศัตรูตัวไหนหรือว่าเหตุการณ์อันไหนนะครับที่มันเป็นความอันตรายถึงภัยพิบัติระดับพระเจ้านะครับเพราะนั้นครับเราก็จะเห็นว่าภัยพิบัติระดับมังกรคือแบบแม่งเกลือดแม่งยั้วเยี้ยไปหมดเลยครับถ้ามีความเก่งระดับหนึ่งนะครับเก่งระดับที่จัดการยากแล้วก็เป็นภัยอันตรายต่อหลายเมืองนะครับผมก็จะถูกเหมารวมว่าเป็นภัยพิบัติระดับมังกรหมดเลยทั้งนั้นนะครับซึ่งผมมองว่ามันไม่ยุติธรรมต่อศัตรูบางตัวนะอย่างเช่นเจ้าโบลอสหรือว่าราชาปีศาจอย่างโอโรจินะครับคือโบลอสเนี่ยแบบมึงเก่งมากมึงเก่งจัดอะแต่ในการ์ตูนนะครับถ้านับแบบ official เลยนะครับก็ยังถูกบอกว่าเป็นภัยพิบัติระดับมังกรนะครับเท่ากับว่าเจ้าโบลอสเนี่ยก็จะเป็นภัยพิบัติระดับมังกรที่อยู่ระดับเดียวกับลูกน้องของมันนะครับคิดดูแล้วกันน่าสงสารแค่ไหนคือมึงเป็นหัวหน้าเขาแต่เป็นภัยพิบัติระดับเดียวกับลูกน้องอะทั้งๆที่มึงเก่งมากอะไรเงี้ยแล้วก็ราชาปีศาจอย่างโอโรจิเหมือนกัน คือมึงมีลูกน้องเยอะมากนะครับผมแล้วก็แบบพวกเราผู้บริหารของสมาคมมนุษย์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ยแต่มึงก็ยังถูกระบุว่าเป็นภัยพิบัติระดับมังกรนะครับซึ่งก็เป็นภัยพิบัติระดับมังกรระดับเดียวกับพวกลูกน้องของมันนั่นเองนะครับผมเออดูน่าสงสารเหมือนกันนะครับคือผมมองว่าอย่างโอโรจิหรืออย่างโบลอสเนี่ยมันก็ควรที่จะมีระดับภัยพิบัติที่เหนือกว่ามังกรขึ้นไปนะครับผมควรจะมีอีกเลเวลหนึ่งนะก่อนที่จะไปถึงระดับพระเจ้านะครับเช่นเดียวกันครับกลับมาพูดถึงสามตัวที่ผมพูดไปในคลิปนี้ครับว่าเป็นภัยพิบัติที่ไม่ได้มีการระบุออกมานะครับว่าเป็นภัยพิบัติระดับไหนนะครับเจ้าเซียนตะขาบนะครับเจ้าน้ำทะเลอีวิลแล้วก็อสุจิแพลตินัมครับคือเห็นได้ชัดนะครับว่าตัวพวกนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่มีระดับเหนือกว่าธรรมดาทั่วไปครับอย่างเช่นเซียนตะขาบเนี่ยก็น่าจะแข็งแกร่งกว่าผู้เฒ่าตะขาบใช่ไหมครับน้ำทะเลอีวิลก็น่าจะแข็งแกร่งกว่าน้ำธรรมชาติอีวิลครับอสุจิแพลตินัมครับผมดูแล้วยังไงก็แข็งแกร่งกว่าแบล็กอสุจิแล้วก็อสุจิทองอยู่แล้วนะครับผมไอ้ตัวพวกนี้เนี่ยมันก็ควรที่จะถูกยกย่องว่าเป็นภัยพิบัติที่มันเหนือกว่าระดับมังกรขึ้นมานั่นเองครับผมนะแต่ก็นะครับผมบ่นไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะการ์ตูนมันก็กำหนดไว้แล้วครับว่าภัยพิบัติแต่ละแบบคืออะไรนะครับผมถูกกำหนดไว้แล้วครับว่ามันมีกี่ระดับภัยพิบัตินะ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channelครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ